ผลเรือเอกโบซาลิโนวานอนสีเหลืองคิสลุผู้กินผลสายโลเกียผลแสงในตำนานที่เราฟาร์เวล1 7 0 0กันในอีพีที่แล้วนะครับครั้งนี้เราจะทำผลแสงตื่นในโลกที่2แล้วก็ฟาร์เวล7 0 0ถึง1 5 0 0กันและประกาศผู้โชคดีจะรับไอดีนี้ท้ายคลิปด้วยนะฮะอย่าลืมเม้นกันมาด้วยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ใช้อาวุธอะไรหรือผลพิสัยอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสมัครใหกันด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเลสซิโกจะเป็นราชารเจ้าสลัดให้ได้เลย ร้านระเบิดและทิลาวาบักร้านรับเติมโลบักสุดเซี่ยวเหล็โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกดเกมพัสอีกเป็นร้อยแมพเช่นบ็อกฟุตคิงสักศรีออสตุยยังไม่จบนนไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันไขกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อแต่แ้วที่ลาวาบักลิง์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เจอกับกูอีกแล้วโบซาลิโนโน,นี่เป็นไงเปลี่ยนชุดด้วยเนี่ยชุดจากฟิล์มเลสเลยนะเว้ยเคยไปดูหรือเลปล่าวันพิษฟิล์มเลสน่ะโบอ้ายโบอ้ายลาบลาบแสบอ้ายแสบอ้ายซ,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 ซอยจูอะไรวะเนี่ยก่อนอื่นขอซื้อนี่ก่อนเลยแฟกเมนต์หนึ่งหมื่นฮะเราจะไปทําผลตื่นกันก่อนอื่นก็ต้องบินไปที่เกาะลาวาน้าแข็งก่อนนะท่านผู้ชมเพื่อจะไปปลดล็อกค,ครับผมสถานที่ที่เราจะเข้าไปทําผลตื่นก่อนอื่นต้องมาปลดล็อกรหัสก่อนฮะศูนย์8 8ดแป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 ดเจ็ดแปดแปดแปดโอเคครับผมแค่นี้เราก็เปิดประตูได้ แล้วง,ง่ายนิดเดียวพวกมึงเออเกวียนบางคนเปิดจะเป็นวันแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปสู่ดันแล้วครับเรามีน้องดิสคอร์ดนะฮะประมาณ2-3สามคนมาช่วยด้วยมึงดูฮะมันกาลายร่างเป็นไททันครับผมมาบุกตบดีโอนจจลุโน่บานาน่ามียุ่หรือเปล่าที่นี่นะกูไม่ต้องทำอะไรเลยครับท่านผู้ชมยินดูเฉยๆนองก็บอกว่าอย่าทำเปลี่ยนอะไรเลยพี่ยินเฉยดีกว่าเดี๋ยวมึงตายใช้เวลาเพียงแค่0 2 5 8 8ครับผมวินาทีก็สามารถเคลียร์โลกที่หนึ่งได้แล้วครับผมไม่ใช่เกาะแรกได้แล้วฮะต่อไปก็เกาะ,ะท <c oughs> แค่นี่เป็นพุ่งโคตรเร็วเลยมึงเป็นพารจริงปะเนี่ยเออพามันต้องแบบเดินช้าดิวะแต่นี่แม่งโอ้ยพุ่งเป็นจรวดเลยแล้วแปบ,บเดียวแม่งกระเลียยนที่นี่ได้แล้วท่านผู้ชมแล้วดูครับผมโอ้โหใช้บัคกสุดตึงฮะแปบบเดียวแม่งพุ่งไปถึงนู่นเลยด้วยความห้าวแดกแหวกนระลกคิดว่าตัวเองเจ๋งครับผมโดนตกไปทีนึงเกือบตายครับผมเลือดเหลือสองล้อยโอ้ยหนีเป็นหมาเลยกูกีซสารุเอ๋ยน้องเขาเลยบอกว่าพี่มึงไม่ต้องมาเลนเปลดิดเอออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมึงตายกูจะไม่เสียเวลาให้มึงมาเล่นใหม่นะไอเว กูจะเชื่อน้องๆ้งเขานะฮะกูจะย,ยินตรงนี้และตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสุดท้ายเลยท่านผู้ชมนะเกาะน,นี้ก็จะมีโอ้บอสด้วยนะครับแต่กูขอย้อนกลับมาดีกว่าครับผมเดี๋ยวกูตายและก็เป็นอันจบครับผมสําหรับการลงดันสุดตึงฮะและเราก็มาซื้อสกิลแรกกันเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือสกิลแซดนั่นเองมาดูว่าเป็นยังไงซึ่งมันก็คือเปลี่ยนจากลูกเตะแสงให้กลายเป็นนี่เลยครับผมธนูแสงนั่นเองโอ้โหย้อน AOV ชัดๆเอเวนและตอนนี้เราก็ได้สกิลที่2กันแล้วครับผมนั่นก็คือสก เลยอ่ะพี่แค่สกิลบินแต่มันแพงกัน,นวะเออแต่มันก็สามารถเลี้ยวโค้งได้แค่เลี้ยวโค้งได้มึงสองพันต่อไปสกิลที่สามห้าสกิลเอ็กนั่นเองมาดูดิเออมันจะกลายเป็นสกิลอะไรวะหนขอดูหน่อยละกันพี่โอ้เป็นสกิลฝนดาวตกเออใชได้ใช้ได้สกิลนี้ต่อไปสกิลซีครับผมน่ามาดูกันครับผมจำได้ของเราเป็นกระจกเงายาตาอะไรไม่รู้ฮะกระทืบคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเท่ขึ้นหรือเปล่าฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อน,อนเลยนะฮะยัดสกิลโอ้ยโอ้ยโคตรเท่ ไ้ยมีชายเอยู่เทยเท่ๆ,ๆออชอบชอบ ต่อไปสกิลสุดท้ายฮะสกิลวีนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเออครั้งก่อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเวงล้อมรณะนะครับมาดูอันนี้จะเท่ขึ้นหรือเปล่าเออน,นูจัดจัดทุกสกิลไปก่อนแล้วก็สกิลวีโอ้โหโอ้มันเพิ่มมาอีกวงหนึ่งฮะเออตอนที่ไม่เอเวสเนี่ยมันมีวงเดียวโอเคต่อไปน้องก็บอกว่าก่อนจากลากันขอสุมผลให้พี่หน่อยจัดไปครับน้องชายน้องเ็ามีสูตรด้วยฮะแม่งต่อยบางดำตายหูหมดแล้วก็ผมแล้วมันกล้าุ่มมาโอ้โหบางดำกูบอกถ้าต่อยกูขนาดนี้เออกูให้ผลดีๆเอาไปเลยนนะี่ครับผม ผลคเควสนั่นเองครับผมเพราะว่าบางหัวแตกนะครับเมื่อกี้ก็เลยให้ผลนี้มาน้องอีกคนก็ซุ่มได้เหมือนกันครับผมผลนกอีแรงครับผมเอ้โกุลาเพียโอเคครับน้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาช่วยกูไปละได้เวลาของจริงออกลงเลยครับสกิลตื่นครบทุกสกิลแล้วได้เลยเวลาฟาร์มเวลก,กันท่านผู้ชมมาที่คเควสแรกกันก่อนเลยฮะให้เราไปไล่ตบคนแถวนี้ครับผมก็กำลังหาปลาหาปลูกผักกันอยู่กูก็ไปใส่เดี่ยวเขาเลยครับผมเอาดาบไล่ฟันเฮ้ยจะดาบกูแรงแน่แต่มันต่อยกูแรงกว่านะผู้ชมแาลว่าเราต้องเน้นอัพ แต่ว่าอยากให้ผมพิสานตันก่อนนะเด้แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวฟาร์าไปเรื่อยๆมันก็ตีเราไม่เข้าแลวฮะเพราะเราเป็นโลเกียยังไงล่ะชัวรพิบตาเดียวเราก็จบเควสท,ที่นี่ได้แบบสําเร็จแล้วฮะท่านผู้ชมเอ,เอ้ยอีซี่เกินไปหรือเปล่าครับพี่แต่กูตายแล้วเอ้ยยังไม่จบเควสเลยเอ้ยจะชอบตายตัวสุดท้ายทุกทีเลยไม่รู้เป็นเปลืออะไรฮะท่านผู้ชมเอ้ยกูยัเล้งเพีย แต่ผลนี่มันแข็งแก่งอยู่แล้วฟาร์มไปจนตรงนี้เลเวล749รกแล้วท่านผู้ชมกูมาตบกับพวกไรบ้านครับผมโฮมเลดมาจะฟักเกือครับพวกนี้มันแข็งแก่งนะตบดินดินผุดเกาะมาเลยนะครับผมอุย้ยมึงเป็นเทวดาหรือเปล่าเนี่ยพี่กูว่าถ้ามึแงแข็งแก่งขนาดนี้ไม่ต้องมาเป็นหรอาโฮมเลดมึงไปต่อยคมันเอาขโมยเงินไม่นานจะง่ายกว่าเลยเพี่อะแต่เราเป็นฐานเรืองไงต้องปกป้องผู้คนโอเคแล้วตอนนี้เราเลเวล751รเแล้วครับผมได้เวลาย้ายเซิร์ฟฮะแล้วก็ไปหาบอสกันครับผมบอสที่ อะไรมันชื่ออะไรเดมเดมมอนเจดเดมมอนอะไร,ะไรทักอยาก่างไม่ผู้พาําเพงมึงเป็นเจ้าของสวนทาตะวันหรือ,อยังไงกูจัดเลยแล้วกันไม่อะไรมากเลยครับผมคิดว่าแข็งแกร่งเลยจริงโลเกียเนี่ยมันเหมาะกับการฟาร์มมอนมากกว่านะท่านผู้ชมนะฟาร์มบอลอาจจะยากไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรขอสักหน้ามาหน่อยสักทีแล้วก,กันเจอผลแสงตื่นกูไปเป็นไงล่ะพี่ฮ้สตาร์นเลยดิหมายถึงกูนี่แหละครับสตาร์นเลยครับตายหูงไปเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรกลับไปทีแล้วก็ตกันตายเลยฮะโอเคกลับไปฟาร์มมอนดีกว่า ฟาร์มออนจอนนี้เลเวล793้วท่านผู้ชมครับพูดนี่ตีกูไม่เข้าเลยฮะท่านผู้ชมามือสบายบือสะดือโบจริงๆเลยผลแสงเนี่ยมีทั้งดาบมีทั้งโลเกียร์อยู่ในตัวเออนับเป็นผลที่คนเล่นมากที่สุดแล้วกูว่านะผลเนี่ยมันสาบายไงมึงดูลักกันเออดูดิเล่นตบคนเป็นว่าเล่นตบเป็นกี้เลยเวนเออสาบายจริงๆโอเคหวัวดับยับๆไปหวัวยับๆไปเออจะตายแล้วเออเบ้อัจบเควสแล้วเออยแต่มัง่ายจังเลยฟาร์มจนตอนนี้เลเวล851ครับ ผมได้เวลาซัดก,กับเบลามีกันหน่อยละกันแต่แม่งไม่อยู่ฮะก็เลยต้องย้ายเสิร์ฟหากันอีกแล้วนะผู้ชมเออแม่งเ้ยชะไปหาผัวหาเมียเออกูจะมาเยี่ยมมึงหน่อยเดียวพี่แต่รอบนี้ไม่พลาดครับผมกูเจอแล้วเรียบร้อยแน่นอนไอ้หนุ่มซัดเลยละกันผู้บาาทมเบลฮะไม่ต้องผู้บ้าทำเพลงครับผมผลตะปองสปริงอะไรก็มึงเนี่ยะก็โอ้โหมันตีกูแรง้ากท่านผู้ชมเลือดกูเกือบหมดเลยโอหคตรแรงไม่ดูถูกรักกันออถึงผลจะก,กาก แต่ดามเมจมึงแรงมากเลยพี่มึงเป็นบอสไงไอเวนแต่ไม่เป็นไรเราก็สาดฝนไปก่ Twelve, อนหน,นึ่งทีครับผมแล้วก็นี่จูบุบมบุบมฟัมเบ้ตายเอองูเฮ้ยเวินฟาร์มมอนจนตอนนี้เลเวล897ยเแล้วท่านผู้ชมฮะตอนนี้มาฟาร์มที่นี่ต่อเลยรักกันมาดูที่พวกมึงจะตีกูเข้าเลยหรือเปล่าให้ตีไ <shove> ม <them emerges> ่เข้าเหมือนเดิมแล้วกูบอกเลยไวรุ่นโลเกียถ้าใครศึกษามาดีๆนี่จะรู้นะครับว่ามอนเนี่ยมันตีเราไม่เข้าตอนเวลเท่าไหร่สบายจริงๆเลยกูเนี่ยอีซี่มาเตอร์ฟัคก ไล่ตบแบบออนไลน์ดูหัวหัวยับยับผุยยับบ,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 บูมบมบอมบอมซอมมีอ่อ,อื้อตายอเฮ้ออยอีซี่จักเลยพี่เอ้ยพวกนี้มันไม่มีหาขโงหาก,กี้ด้วยไงตีเราไม่เข้าโอเคจบเพจนี้นไปฮะเลเวล900เลยครับผม พอฟาร์มจะถึงเลเวล925ก็ถึงเวลาใส่เดียวกับบอสนี่แล้วผมกาวิตีฮะมาดูกันที่ฝนแสงกับฝนอุกบาทมึงใครมันตึงกว่ากันนี่มาเลยละกันในไม่เห็นใช้เลยพี่ะอะโยตาบอดออนไลน์แต่แม่งโคตรเก่งนะกูบอกให้ตัวนี้นะท่านผู้ชมอย่าดูถูกมันเดอ้ออุกบาทเมื่อกี้ของมันเนี่ย ทำมึงตายได้ในทีเดียวเลยนะถ้ามึงหลบไม่ดีแต่ผมก็ฆ่ามันได้แบบสบายสายมันดูดีเลือดกูเหลือนิดเดียวเมื่อกี้อ้โหวยเกือบตายแล้ววาร์หมกทีตอนเลเวลก7 6ครับผมได้เวลาตบกระสอมบีแล้วท่านผู้ชม <c oughs> เออแม่งไปเรื่อยเลยกูเดียวตบกับผีก็มาช่วงนี้กใกล้ฮาลาวินกันแล้วนะท่านผู้ชมใครอยากแต่งเป็นผีมาหลอกเกเรซินบ้าง <c oughs> เออเดี๋ยวกูจะแต่งเป็นแบบใส่ผ้าเยี่ยมอันเดียวไปหลอกคน <c oughs> คนน่าจะวิ่งหมดเลยครับผมว่าไอ้ปลีนี่แก่บ้าทำไม <c oughs> แต่เราก็จบเควสดนี้ได้ครับผมนะแบบ แล้วเราก็จะไปจัดการกับแวมไพร์ที่อยู่ในถ้ากันต่อเลยครับผมเล่นถึงแวมพร์แนละ้วผู้ชมฮะเออแล้ววันี้ชาฮามอนได้หรือเปล่าเดี่ยมันเป็นแวมพร์ไงเป็นลูกน้องดีโอหรือเปล่าก็ได้ใช่นะเราน่าจะเจอตัวจริงแล้วครับผมในไม่นานอาจจะได้เจอดีโอตัวเป็นๆแน่นอนโอเคครับผมแล้วก็ตบตายหัหมดเลยแต่พวกนี้ยังตีเราเข้านะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเวลเรายังไม่สูงพอแต่เราก็จัดการไปก่อนรักกันยาวๆไปเพราะต้องฟาร์มที่นี่ยาวๆนี่ฮะฝนแสงออนไลน์เป็นทีแล้วก็จุดระเบาเปียเข้าไปหายครับผมจัดการอีกวบง บุ้มั่งสบายตายหงหุดหงิดกูบอกให้โอเคแล้วเราก็จบควสนี้แบบสบายๆว์ามาอีกทีมาอยู่ที่นี่เลยครับผมเกาะหิมะนั่นเองฮะท่านผู้ชมครับผมเกาะน,นี่ก้าอหุยพาสองดาบโอ้ยนี่วัยรุ่นเท็กีหรือเปล่าน,น่าจะใช่อะดูทรงแล้วเอาเดี๋ยวกูไม่อยากจะร้องเพลงเดี๋ยวคนด่ากูอีกว่ามึงร้องปิดอะไรกิเลสินพอเถออย่าร้องเพลงเลยกูขอร้อง ไม่เป็นไรง่ายก็จัดเลยละกันนี่เป็นไงโอโ้อีซี่นะฟาร์มที่นี่นะครับบอกแล้วว่าโลกเกียนเนี่มันสบายท่านผู้ชมนั่นแหละครับที่กูเลือกทําผลนี้ก่อนผลสันครับผมเพราะผลสันน่าจะฟาร์มนานมากเลยแต่ไม่นานเดี๋ยวใกล้เสร็จแลวท่านผู้ชมโอเค แปบ,บเดียวฮะได้6ตัวแล้วครับผมขันอีก2ตัวมากระลากตรงนี้เลยลรักกันมา1ตัวไตัวน้องมึงกูฟันเลยหวดับๆป่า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 เจอฝนแสงก็ไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะมึนไงมึนเลย <c oughs> แสบตาออนไลน์แต่ไม่มีสปอนเซอร์นะไอ้วนเวนเ <c oughs> ว้นอะไรเดี๋ยวไม่มีโอเคเรียบร้อยครับผม <c oughs> และตอนนี้เราก็มาฟาร์มกับวัยรุ่นคิดมากกันต่อเลยครับผมของควรของขวัญกูไม่ให้มึงไปแจกแล้วกูจะฆ่ามึงให้หมดแล้วก็ขโมยของขวัญไปแจกเองเลยละกันกูจะเป็นซานตาออนไลน์เอง มาลากหมดแล้วก็ดีครับผมโดนพลังแสงตจว๊อไปหนึ่งทีบุ้มตายโอ,อ,อ้โหเนี่ยกูบอกใหออ้ให้จบทีเก้าตัวเหรอเพ่หย่ยสาบายอยู่แล้วลากไปเลยกันตบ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 ,ตบเรียงตัวเลยมานะทีละตัวเลยแล้วกันมาขอเน้นๆปับป๊บปับป๊บปั๊บปั๊บอ่ะไหนอ้าวไม่เกิดอ้าวเฮ้ยมอนบักไม่เกิดิบหายเลยเพ่โอเคอ๋อมันเกิดช้ามันเกิดช้าเออสงสัยกลัวฮะกลัวคิซาลูไงเออเรียบร้อยและต่อไปครับผมนะาเรามาที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมมาสู้กับไ้รุ่นท่อแป๊บกระโเผด าโบมาหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ฮะเออแต่ที่จี่งแจอเหมือนเดิมเลยฮะโลเกียตีกูไม่เข้าบอกแล้วศึกษาดีๆว่ามอนพวกนี้ตีเราไม่เข้าตอนเวลเท่าไหร่มันจะทําให้เราได้ฟาร์มง่ายขึ้นแบบพันล้านเปอร์เซ็นนะท่านผู้ชมดูครับผมอากูไม่ลงสักตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มไปพวกเออฝั่งนู้นให้ดูละกันไอพวกฝั่งนู้นเนี่ยมันยากตีกูเข้านะท่านผู้ชมนันเนี่ยไอพวกฝั่งเนี่ยเออมันใส่แล้วเนี่ยมันเอาเขาควายมปใส่ทำไมวะเนี่ยใส่แล้วมันเท่กันนะเลยพี่หรือพวกมึงเป็นควายอยู่กตู่อ่อเเเลายดีชง กูโดนแบนไม่เอาไม่ไม่รอดีกว่าโอเค okay. จัดการเลยแล้วกันโอเคเรียบร้อยครับผมให้จัดการ9ก้าตัวมันง่ายจังวะพี่กูไม่ตายแล้วท่านผู้ชมกระบาลล่าแล้วไอ้ไวนไม่เหลือดีครับไอ้เปลืโอเคเรียบร้อยฮนะจัดการได้ฟาร์มไปฟาร์มมาตอนนี้เลเวล1154้าท่านะผู้ชมสามารถไปตบกับบอสสมุกขือได้เลยครับผมขอลองฝีมือหน่อยสิว่าไอ้พลเรือตัวนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งหรือเปล่าโลเกียเหมือนกันนี่เราเออมีอาวุธเหมือนกันเลยนะ มาดูดิแข็งแกร่งหรือเปล่าผลควันโอ้โหกระจอกแท้อะไรครับเนี่ยอ้ออีซี่เกินไปหรือเปล่าถ้าฟาร์มตัวนี้ก็สาบายแล้วอย่างเงี้ยดูเดิทำอะไรกูไม่ได้เลยโอ้โหอะไรวนะเนี่ยควันโอ้โหกระจอกนี่มึนนี่ดูมันจะเร็วกว่าแสงได้ไงควันนะแค่ลอกลอยอยู่กับอากาศอ,ะอ่ะเจอนี้ครับผมฝนแสงออนไลน์ไปหนึ่งทีเมื่อไหรจวดจรวดรวนี่ล็อกเล็กๆกระซอยแล้วก็ยิงพลังครับผมแล้วก็เกะท่าวีสุดอลังการของกูก็ไปทีหนึ่งตายหูหวดเลยโอเคฟาร์มย,ยาวๆไปครับผม ขออนุญาตตัดภาพไปอีกทีคือ 1, 3 9 8แล้วครับจริงๆเราต้องไปฟาร์มในเรือผีสิงก่อนนะแต่ว่าในนั้นแม่งมืดตึ๊ดตื่นเลยครับผมอัดคลิปมาแม่งก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะก็เลยตัดภาพเลยรลักการชักแม่มันนะฮะโอเคแล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่เวล1,400้ท่านผู้ชมฟาร์มเวลตรงนี้เหมือนเดิมเลยฮนะเป็นกอ่อยหิมะอีกแล้วครับผมอะไรอะไรก็เกิดหิมะนะโลก2เนี่ยก่อยหิมะแม่งเยอะชิบหายเลยโอเคแล้วเราก็เลเวล1400แล้วครับผมได้เวลาไปหวดกับ,บอสกันฮนะ ใส่เดียวกับบอสกูสันมาจะฟักเกิกครับผมอยากรู้ว่ามึงกล้าโลกเกียเหมือนกันไม่ใช่เหรอวะเพียงคิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลยเพียงดูแสงยังไงแสงเร็วกว่านะน้ำแข็งก็ไม่สามารถจับต้องแสงได้หรอกกูบอกให้ไม่มีทางและไม่มีวันเรียบร้อยตายแต่กูลืมรับเคว็ ก็เลยมารับเควสแล้วก็หาบอสตัวใหม่และการจัดการคู่ซันไปห้ามาดูว่าได้เวลเท่าไหร่เออแต่มันก็ฟาร์มง่ายนะเนี่ยเราต้องฟาร์มบอสจนกว่าไปโลกต่อไปไม่ใช่ไปเกาะต่อ,อไปเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ที่เกาะออลึกกัมบลกุลูอาลาการาาชิมะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะเราเลเวล,ล1474แล้ว นี่เป็นกอนสุดท้ายที่เราจะฟาร,ร์มกันนะท่านผู้ชมจริงๆสามารถฟาร,ร์มมอนจนเวล1,500ได้เลยนะเออแต่มอนที่นี่ก็กระจอกเหมือนเดิมหละครับดีกูไม่เข้าเยอะเว้นว่ามอนด้านบนหนะ้ามอนด้านบนเนี่ยมันมีฮาคีนะท่านผู้ชมจะไปหาฟาร,ร์มก็ได้นะฟาร,ร์มด้านล่างก็พอโอเคบอเอ,อันนี้เป็นศูนย์เล็กๆจากเกเรซินนั่นเองโอเคง่ายนิดเดียวดูดิฟาร,ร์มแป๊บเดียวแต่ว่าเราสามารถฟาร,ร์มบอสได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ไม่รู้ว่าบอสแข่งหรือเลปล่าแต่นี่กูเลเวล1,476บทชม ก็ถึงเวลาใส่เดียวกับบอสตัวสุดท้ายของโลกนี้แล้วท่านผู้ชมเอ๊ะกระจอกหรือเปล่าในดูดีโอ้ยมีพลังน้ำเหรอน้ำจะมาสู้แสงได้ไงน้องแต่แน่นอนค่ะไอตัวนี้สามารถเรียกกิือทอดมาช่วยได้นะครับแน่นอนว่ามาดูกันว่ากูจะตายหรือเปล่าอะกลัวไม่น่าเหลือทรงนี้เรียบร้อยครับผมตายหงไปหนึ่งรอบแม่งเอ้ยแม่งมีลูกน้องไงถ้าไม่มีกูจัดการ ไายหูไม่นานแล้วออแต่ด้วยความเป็นผลแสงฮะมันอีซี่อยู่แล้วครับผมอาจจะเข้าใกล้ไม่ค่อยได้แต่ว่าความแรงนั้นเป็นหนึ่งดูเนี่ยชุลบปับเบียไปเป็นไงล่ะไถยถยถออนไลน์ยถ่ายถ่าถไยฮะไล่ไถไปเรื่อยครับผมแล้วเราก็จัดการมันตายหูไปเลยและตอนนี้เราก็เลเวล1,499ร้อเ้และเข้าสู่1500อแล้วท่านผู้ชมไปไปเกาะคาเฟ่กันนะฮะไปทำเควสกันเควสก็เหมือนเดิมเลยครับให้เราจัดการไอ้พวกมอนตงนี้50ตัวฮะโอเคงั้นก็ยาวไป แป๊บเดียวก็ตีครบ้าสิตัวแล้วครับผมเควสกันเสร็จสิ้นแล้วก็ไปรับเควสใหม่ไปตีกับบ้าลีมไอชื่ออะไรนะเบลาพี่อีกหนึ่งตัวโอเคไปลุยไปเลยลากันมันอยู่ปะเนี่ยถ้ามาัอยู่กูจะได้เศกแม่งเลยเอยมันอยู่นี่ว่า จัดเลยลากันบุญม,มาซัมเบไปฮ้เอใหยตายหูไปเรียบร้อยและก็มาปลดล็อกรหัสในคุกตรงนี้ครับผมที่โครลรสเซียมฮะเพื่อจะช่วยคนในคุกออกมานั่นเองเราเป็นคนดีไงต้องปลดล็อกหน่อยลากันโอเคเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นฮะเอาผลปีศาจนะครับที่มีราคา1ล้านขึ้นไปไปสู้กับนี่ฮะเขาเรียกอะไรนะโดฟาร์มิงโกูไงเอาไปให้เปลิดนี่ครับผมนะเออมันต้องการผลปีศาจที่มีราคา1ล้านแล้วก็นี่ครับผมมีอยู่แล้วฮะมีน้องสุ่มให้ครั้งที่แล้วโอเคก็เข้าไปเลยครับผมตีกับนี่เลยฮมี่ มีสองล่าอีกแล้วคิดว่าต็นขนาดนั้นเลยเพีย่แอ้มคิดว่าจะสู้กูได้เยอะมาดูกันมึงกับกูใครจะตายก่อนกันแต่กูก็เอาชนะมันได้ครับผมหลังจากนั้นก็ไปคุยกับแอดมินนะครับในคอรเซียมอีกรอบหนึ่งฮะไปเลสโกกันเลยโอ้โหเสียงกวายบนแล้วท่านผู้ชมไม่เป็นไรเข้าไปเลยะคุยกับแอดมินครับผมเพื่อไปสู้กับลินดาผู้พาดากเบดนะกระจอกนะดารบูรดารเบดอะไรดาบเติมจะมาสู้ดาบปัจจุบันได้ยังไงนี่ดาบแสกูก็เอามึงลงได้กูบอกให้และหลังจากนั้นเราก็จัด กันมได้ครับผมแล้วก็ประกาศผู้โชคด,ดีคนได้ไอดีผลแสงเลยกันฮะกับน้องทัดวิสิทธ์นะครับจะรุดจิตโอ้โหชื่อมึงยากมากเลยน้องชายมาติดต่อรับรางวัลด้วยนะฮะกับไอดีผลแสงผลนี้เลยครับผมนะสามารถติดต่อรับรางวัลได้ทางแฟนเพจมอคุมาและก็ริสคอนมอคุมาในครับ แล้วก็จบภารกิจไปเรียบร้อย5ได้เวลามุ่งหน้าไปที่โลกที่3กันแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหถือได้ว่าเป็นผลที่ฟาร์มง่ายมากๆเลยท่านผู้ชมนะเป็นโลเกียที่มีดาบด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะให้เป็นผลอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยหรือว่าเป็นดาบอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับโอเค3คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ะก,กับคลิปหน้าครับผม3วันนี้ไปแล้วจ้าิีสรุปไปแล้วไปบ,บวย